พร้อมพร้อมไหม ดังนั้น ถ้าพร้อมแล้วครับพี่อาร์ตขออนุญาตยกช่วงเวลานี้ เป็นยังไงดี
ได้เลยครับ
ได้เนาะ
ได้เลย
ให้กับรุ่นพี่ออฟโรด เย้
ว้าว ดีรู้จักพี่แล้วทุกคนเลยนะ Let's go let's go ฮะไม่ใช่ผม อ้าว เอาเพลงนี้มาให้ทุกคนเพราะว่า Loving you too much so much very much เลยนะ อ้าว เฮ้ เย้ แล้วไงนะอ้าว จากเป็นคนที่เคยเฉยชา ผ่านคืนผ่านวันและเวลา ไม่ต้องการจะเวียนหัวหาเรื่องใส่ตัว เก่งมาก เก็บไว้นานฉันคือรักใคร ร้องไงนะแต่ฉันเคยตัว แป๊บเดียวก็หลับไป โว้โว้ เบื่อคนที่แข็งแรงฟ้าได้แค่ให้เจอเธอดู กาลองคบแค่เซ็งใจเจ้ากับเขารักแบบไม่รู้ Loving you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเจอเธอจะไม่ถึงยาว ชิวๆได้ไหมรู้ไหมดวงใจฉันปลิว มาทุกคนช่วยกันรักเธอมากเกินมากไปมากกว่ามากมากมายเมื่อก่อนอยู่โซสัญญาไป I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาออกมา eyes มาเปิดตัวแดนเซอร์หน่อยเร็วมาตรงนี้หน่อยเร็วแดนเซอร์มา เอาตัวต่ำมาเร็ว สิ่งที่ฉันกลัว ตื่นมากับใจที่เต้นรัว ไม่ทันเกิดไม่ทัน หมอมัวนี่คือตัวอย่างของเด็กเกิดไม่ทันนะครับ โอ้โห เบื่อคนที่แข็งแรงฟ้าเลยแกให้เจอเธอดู กะลองคบแป๊บเดียวใจเจ้ากับก็รักแบบไม่รู้ รู้ว่าเจอเธอจะไปถึงยาวเหมือนแกล้งน้องเลยนะ ชิวๆได้ไหมรู้ไหมใจฉันปลิว ก็รักเธอมากเกินมากไปมากมากมากไป But don't you so goodbye I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาออก my eyes Oh yeah but too much so much very much จู่ๆฟ้าฝนเป็นใจเปิดไฟช่องไหนก็เริ่มดูชัด แรกๆก็ดูเงียบๆพอถึงวันนั้นใช่ไหม love scene นางเอกเขาหลับวันผู้กำกับอย่าเพิ่งสัมภาษณ์ action ฉีดยาไปอยู่ความรักออกจากบ้านที่อยู่ความพักบริจาคเป็นมาทั้งชีวิตถ้าไม่อุ่นนี้ก็จะไปอยู่วัดอะเก็บรอยยิ้มกับหลอกโซลองแล้วลองในใจใช่ไหมเข็ดแล้วรักสีชมพูไม่จำคำพูด love you too much มา เก่งมาก รักเธอมากเกินมากไปมากมากมากมาย But don't you so so goodbye I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาออกไม่ได้ โอ้ I hate to lie ก็แค่มีน้ำตาไม่ถึงตาย